พัฒนาการก้าวอีกหนึ่งขั้น หลังจากบินออกทางหลังบ้านไปหน้าบ้าน ว่าไงลูก อาบน้ำตากแดด ฝึกฝึก หนู แก้ว แก้ว แก้วจ๋า ฮะ ครับ ครับ แก้วตัว แก้วแก้ว ไม่บินลงไปนะ ไม่บินลงนะลูก ครับ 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 แก้ว ครับ มาหาแม่เร็ว แก้วมา มามามา มามามา แก้ว แก้วจ๋า เร็ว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 แก้ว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  แก้ว เอ๊ะ ครับ จ๋า เรียกทีเลย สงสัย ทำไมแม่ให้อยู่ข้างนอก เออ